อาสิเอาไปนั่งคัดไปเอานะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ปะสวัสดีป่าลุง
สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง
มานะแม่ พากันขึ้นมานะแม่เอาน้องเอาหนุ่มขึ้นมาตี
น้องบ่ไป
โอ้ยลูกกูจะขี่คันเละ
มาเด้อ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 
พอกัน
ไปเด้อไปเด้อ
มาเด้อ
อยู่กระท่อมน้อยมื้อนี้
ไปเอาเงินป่ะไปเอาเงิน
ผู้ต่างยังหรอ
น้อง
ไปจับเอาเงินป่ะ เอาเงินป่ะ
โอ้ยลงมาเลยเจ้าเพื่อน
ว่า
ใช่
นี่พี่น้องเอ้ยมารวมกันมีข่าวดีอีกแล้ว
ดอกกระเปลี่ยน
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนยยางใส่ในให้ น้องเนยน้องลักซ่า
อืมพอได้ขี่ไปซื้อน้ำขอกน้ำแข็งซื้อขนมเนาะเนย
มันจะเพิ่นไปเหยียบลวดแล้วมันไปบดแล้วมันหัวหลายหู
โอ้ย
ลวดที่เท่านี้แล้วขอยเห็นอยู่มื้อนั้นน่ะ
ลวดน้อยๆเองนะ
อืม
เลือดน้อยที่มันหักแต่บ่
อืม
เลือดน้อยได้ เออผ่าตัดออกบ่ มาพะเลจังใส่ อืมมาซะก่อน
เออ เออ ไหน
ผายผาย
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
เดี๋ยวพอจะขึ้นอยู่ลูก
มาพี่เด้อบ่มีไผลงเด้อบ่มีไผลงมาเอาเงินก่อนเอาเงินก่อน
เอาเงินจังลง
มื้อนี้ได้รับข่าวดี
เอาเงินจังลง
มาสิเอาอยู่เงิน
นางหันก็ได้แล้ว
เอาเงินจังลง
เห็นกันเบิดทุกคน
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
เอาเบิ่งดูเงินนะมาเบิ่งเงินก่อน
มาโทรมาหาแม่จับจนสั่น
ใจดีพี่น้อง
สบายดีเด้อ
อีกรอบหนึ่งเนาะ
ไปป่าลุ
อืม
ง
ก่อนอื่นก็ขอบคุณแม่หลายเด้
ขอบคุณ
อ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
หลายๆเด้ ออยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
จ้า
ผู้ฟ้องกันขนาดได้
เอามาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแม่สิจกออกก่อนมัน
จนมันขาด
จังหน่อยมันขาดเงินกีบแต่มัน
มาให้ปลาลุงเบิ่งเบิดดู
มันคือหลายเด้อเงินกีบได้ จกออกมาในหัว
รอบนี้บ่ได้เงินบาท ได้แต่เงินกีบ
โอ้ มันก็แก่ใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เงินมันเงินบาทแม่
ป้าตัวเออคนน้อยอยากบาย
อย่าเพิ่งเฮ็ดติลูก
อ้าว ป้าโถพี่น้องเงิน
ก็โหดก็โหด อ๋อ
ซื้อทางวันนะบ่าเงินนี่มันบ่ซื้อ
เนาะ ซื้ออยู่ห้าสิบนะ
ซื้อก็
มาหาสิบใบนี่ซื้อบ่ใบสิบ
เขาเจะบ่ค่อยซื้ออันเนาะปาดโธ่
อืมอย่าเพิ่มลูกอย่าเพิ่ม
เบิดแล้วฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นแหลบโอ้ก็เป็นเงินใบพันบาทก็ห่วย หนึ่ง
ห้อยหนาเติบอยู่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าบ่ห้าหมื่นเนาะ ฮะ
ห้าหมื่นว้าวเลย
ห้าแสน
ห้าหมื่นบาทผู้
เนื้อเงินใบพันบาทสามีห้าหมื่นบาทได้
ได้เลยเนาะ
เออเขาเป็นเงินบาท
อืม
เออนึกว่าอันนี้
เออแมนหาได้ห้าหมื่น
แม่น
ห้าหมื่นหรือว่าเป็นเท่าใดกับเจ็ดเป็นหมื่นก็มี
เงินตอนนี้หาล้านเนาะ
มันหนาสินี่นะ
หาล้าน ได้นะหาล้านเก้าแต่ว่าซื้อนั่นซื้อนี่ก็เหลือหาล้าน <laughs> มันนี่ ซื้อในอยู่ในกินซื้อ นั่นนี่ไป
เป็นเป็นเงินบาทกะ
นั่นแหละ มัน
เก้าพันปลายบอก
อยู่ในประมาณนั่นแหละ
เก้าพันอะไรพี่น้องที่เห็นเป็นปึกอยู่นี่นะ แต่ว่ามันเป็นเงินกีบเนาะเมื่อวานระบบมันคัดของ
ประมาณเก้าพัน ระบบขัดข้องว่าจะถอนเงินบาทถอนบ่ได้ ก็เลยได้ไปเอาเงินกีบกับลุบน้ำอีกโอ้ยว่ะก็เลย ได้มานี่แหละ ผู้ใดสิได้เท่าไดบาทนี่ เอาโทรศัพท์มาดูสิไล่เป็นเงินกีบให้นี่
หูไว้แล้ว
ไผแน่ได้
อ้าวว่าแต่แม่
ได้อยู่บ่นะซ่า อย่าจกที่ปากนะจกเฮ็ดหยังก็เลย
ใช้โทรศัพท์นี่ตามมาไปพอเก็บ
เนยได้ได้อยู่บ่
อันเอาเอาโทรศัพท์ขอดาวนะ
เนยก็ได้
เอ้ยพ่อใหญ่อ่อยเนี่ยสิคิดให้ห้าร้อยจักแสนพ่อใหญ่อ่อย
เออ
สามแสน
บ่ อันนั้นโทรศัพท์ขอดาวบ่
อะไรหกสิบเนี่ย
อืม
เอาเก็บนะเออ
เงยผู้ลงเงย
บัดอันอันปลายมันจังเอาให้เขาก็ได้ค่ะมัน
ภาษาตัวน้อยนั่นลงไป
ลายให้หกสิบห้าโลดจังบ่นั่น
เอาโทรศัพท์
เออ
เงินตามเงินนั่นปกติ
เรื่องดาว
สามแสนห้าพัน
เออ
ก็ร้อยหนึ่ง
สะพายไปน่ะ
ได้ผลละสามแสนสหาพัน
หกสิบห้า ร้อยบาทอันหาร้อย
อืม
อ่ะ
นะเนาะ
ตามนั่นล่ะ
เอาสะพายไปน่ะ
บ่บ่ต้องเอาก็ได้
สามแสนสหาพันเนาะผู้หนึ่ง
อืมนับให้
เบอร์ให้ได้
พ่อแม่ก่อน
สองคนนี่ก็หา
หนึ่งสอง
นี่
เออ
สามเดี๋ยวลูก
ได้ไหมไปทางจะเอาใหายลูก เป็นเงินหาสิบพันเนาะหาหมื่น
หารกันตัวหาที่พันนะมันเลยจังอันอันนั้นให้กัน
เบิ่งเบิ่งอันนี้ ครบแล้วบ่นี่ หนึ่ง
เออ
สอง
อย่าพาลูกอย่าพานั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวพ่อเฮ็ดให้
หกแสนบ่
เดี๋ยวมา
นั่ง
อ่ะพ่อแม่ก่อน
ผล
ให้แม่ย่าก่อนให้แม่ย่า อ่าให้แม่ย่า
ได้เด้อได้หับไปเด้อให้ดีมีแห้งเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
หนึ่ง
ที่จริงนะเพิ่นให้
สอง
ช่วยจ้า
นะ
สาม
เถื่อ
คนผัดตกมาดิ
เป็นให้ผู้ละห้าร้อย
แม่นให้เพิ่นให้ผู้ละห้าร้อย
เป็นให้ผู้ละห้าร้อย
คนผัดตก
อันนี้เอา ใครที่เอาก่อน
สิเอาก็เอา
เอาให้ให้เขาสามแสนก่อน หนึ่งสองสามอ่ะ
หนึ่ง
บัตรเศษมันบัตรแล้วมันเขามีเงินหน่อยอยู่เด้
ขอบคุณแม่หลายๆด้วยจ้า
สามแสนบ่
อ่าบนนู้นทราบหัวจักอยู่สามแสนนะแม่นอยู่บ่
อ่ะ
ถ้าคือเด็กไรแหก
เขาคือได้หลายแท้สบาย
เอามาคันหลายก็จะเอา
เหี่ยว
นับเบิ่ง
มีสามแสน
หนึ่งนี่สองนี่สามนี่
มันก็มีหกเลย
เออหกใบ
เด้อ นะครับอย่าเฮ็ดลูก
ใบหาสิบเลยบ่แม่นใบแสน
โอ้หมุน หลายเอาหันซ้ำไปเลย
สอง
อืม
สามสี่
เงินกีบเป็นอันนี้หลาย
ห้า หก
อืมโอ้น่าชาได้หกบ่
คัน คันไปซื้ออัน
หกใบกับสามแสนเลย
ไปซื้อแนวใหญ่ๆเนี่ยถ้าเป็นเงินกีบนี่ใส่ถุงยางหิวพู้นแหล้ว
หก
โบ
ถอยน้ำ
อันนี้ ของพ่อหยอง อ่ะก็เป็นอย่างเงิน
ขอบคุณหลายๆเลยจ้า
เศษให้เรา เงินน้อยนะ
เงินน้อยเนาะ
เงินกันนั่น
อย่าเฮ็ดได้ครับ
อยู่ สหาพันเอาน้ำหลัง
อืม
เอาให้ไปลูก
ให้พ่อใหญ่อ้อยให้พ่อใหญ่อ้อย
เอาไปยังไงนะ
ให้พ่อใหญ่อ้อย
ไปเร็วไปเร็ว
โอ
อ๋อ อ๋อนะครั้บเด้อ เจอ
ได้รับแล
หับทุกคนเลย้แหละ
อะไร
ว
มันคนยืน
ร่ำให้รวยเด้อบ่ช่วยจะเถื่อ
ปาดโถ
บาดนี้เหลือน้องหลีกับแฟนแต่ว่าเพิ่นสิเอาเป็นเงินบาทเนาะเฮาส่วนส่วนเงินอีกเงินกีบก็เฮาเก็บไว้ไปตลาด
อืม
เทื่อหน้า เฮาก็เอาเงินบาทมาแลกเอาเงินกีบ
อันนี้ก็เป็นเงินเป็นเงินของเราเองเหมือนเราเอาเงินบาทให้เขาแล้วก็ไว้ซื้อนั่นซื้อนี่
เนย
เห็นอยู่บ่เราเบิ่งดู
เห็นดอกอยู่บ่เนาะ เห็นบ่ถ่ายลิ้นกว้างบ่
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่ะ
อืมนักไปอีกเลย
เอานะ
เขาสิมาโลกา
ไป
พ่อแม่แม่
ลูกกะจะนะ
กับพ่อใหญ่เปื่อยนี่จ้างผู้ละหา
ได้อยู่หน้าไปเขาเจ้าแล้ว ได้ลบข่าวดอหั่นแหละ
ดอกนั้นได้ สองพัน บาทเด้อพี่น้อง และกับอีกห้าร้อยนะเพิ่นให้ค่าไถนาใน สองพัน บาทนี่แหละห้าร้อยเพิ่นว่า
เอาแม่ดอก
อ่ะฮะ
ค่าไถหุดนาได้ห้าร้อย
ขอบใจเพิ่น
กับพันหาน่ะ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้
อืม
อ
อยู่ดีไม่แห้งร่ำให้รวย
ให้ร่ำรวย
ดีดบ่ได้
ดีก็ได้เนาะ ดีก็ได้ หนึ่งพัน บาทเพิ่นเอาเป็นเงินบาทเด้อสองเท่าเพิ่นนี่
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่แม่อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า
จ้า
สองพันบาทก็อยู่ใน
ๆทำเด้
แหลบนี่
แม่นโอ้
แหลบนี่เท่ากับสอง
บังหามบ่ได้ลูกเพิ่นลืม
ทำเด้
เอาอยากได้อยู่
ลูกก็ได้ห้าร้อยคือกัน
ยกเธอก็ยังยก
อยากได้อยู่ ถูกเอาเขาอยากได้ถูกถูก
อืมอ่ะของน้องหลีด หนึ่งพัน บาทดอกก็ได้ สองพัน
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
อันนี้เอามาทำ
ของบังหามก็ไปซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส
คือว่าเบิด
อ้าว
จะให้เอื้อยอีกแล้ว
เบิดแล้วกันชุมเฮาก็ได้พุ่นละ
มาคอหน่อยมะ
ห้าร้อยคือกันนั่นแหละ
คอแน่มันสิขาดมาคอแน่
ของท่านว่าก็ห้าร้อยของเฮาก็ห้าร้อยบ่ดาวก็
ได้พันกว่าเฮานะ
พันพันปลายแหละบ่ดาวนะ
พันวันนี้
สามคน
ค่าไถนา
ได้พันหา
น้องน้องหลีดก็ก็แผ่นบ่ละลายบ่
อืม น้องเนยได้หา
กันนั่นแหละ
ได้หาเบิด
ยกยก
เอ้า
หามยกยกยก
นี
ปา
นี่นี่นี่
ด
่
นี่ได้ละเด้อนี่
ป
ได้หับแล
เด้อเรียบร้อยเด้อทุ
าดเฮา
้ว
กคนเลย
คือได้หลายแท้
เออมาหากระยกได้ไหม
เพิ่นก็ยกคือกันนะ
เอายก
ยกได้ไหม
น่ะ
เย
มันก็ยกคือกัน้
อืม
มาคอหน่อยมะ
เอาเอาเอา
อ่ะเด้อ อันนาชาน่ะทอนเนยหรือเนยทอนนาชาก็ได้
แบ่งกันคนครึ่ง
แบ่งครึ่ง
อืม
แล้วก็คนเพิ่งเด้อ
อย่าไปจีกเด้
บริษัทหาพัน
คนละเศร้าหาพัน
อืมกูเศร้าหาพันหัวจักที่
เนยก็เอาเงินเช้าหาพันนะให้นัชชาแล้วก็เอาไปหาสิบไว้
เอาหาสิพันเอาบัดนี้
มีเงินไปอันนั้นบ่
อืมอาจจะหา
เออ
เอาไว้นะเนาะ
พันให้
ยันลงบัดแล้วจังเคลียร์กันนี่เจ้า ทอนให้กันซะก่อน
เช่าหาพัน
เบิดแล้วเงินน่ะ
<laughs> ยังเศร้าเศร้าบาท
บ่มี
เออแม่น้ำมีอยู่แม่น้ำสิแจกให้ดอก
มันบ่มีเดี๋ยววัฒนาเอามาก็เอาไว้ อย่าว่าได้ไปลงเอาเงินใบ แสนไปซื้อแล้วว่าใบพันกีบ
อืม
เรา
เอาหน่อยไง
เพิ่นให้รางวัลคนขยันเนาะพี่น้องอันนี้ก็ได้
ขอบคุณแม่หลายๆเด้
น้ำใจเพิ่น
ขอบคุณ
อ
ขอบคุณหลายๆเด้
หลายๆเด้อจ้าแม่ให้อยู่ดีมีแรงจ้า
อ
ไผขยันลูกไผขยัน
ไปขยันสิที่ไปขยัน
ยกมาขึ้นพกยันยกมาขึ้น
ไผดูโกโมสิดู
ไปดู
ไปดู
อายุ
น่
อืมที่จะท้อง
เออ
าแน่แต่ว่าดูกูหมู
ที่จะท้อง
หลอกแล้วพวกหน้าคู่มือก็บอกมาหามน่ะ
เอาดูกูหมูบ่
เออโหลด
น้องลูกกามันจะลงมาหา
มาหามก็ได้หาร้อยเฮ้ย
ก็เพลงก็เพราะ
เออ
อืม
แม่เอาใหายเด้อ
เราเห็นไพ่
เสียงไฟลูกกาอยู่มันยังจะไป
แม่ทาง เยอรมันเนาะ
อืม ได้กันเบิดทุกคน
แม่
กูจะอยู่นั่นนี่
อันนี้ก็จะเป็นเงิน เฮา
ไว้ตลาด
ไว้ใช้จ่ายคือเก่าหั่นล่ะ เงินกีบมันบ่ได้อั่นหลายได้อันนี้นะ คันเป็นเงินคันเป็นเงินบาทก็อยู่ใน สามพันเนาะคิดนะสามสี่พันนี่แหละแบบนี้
โอ้ยอย่าเห็ดต้องเลยเอาไว้ร้อยไว้เอาไว้ซะ
สามพันแปด
โอ้เงินมันเปลี่ยนเงินบาทไว้เอาเงินบาทออกเงินดีไว้บ่
ไม่นะแม่นะแม่
เออเฮาเปลี่ยนเอานี่เด้เฮาเงินบาทให้เขาหลีกับดอก
เรียกเงินบาทออกไปแล้ว
เลยคือหลายที่เนาะ
เออ
คืออะไร แน่ลืมของปู่น้องหลี
สามพัน ของปูน้องหลีนี่ห้าร้อยได้เฮาจังเปลี่ยนเอาอยู่ในหนีแล้วอันนี้
เออ อืมอยู่ในนี่ ของปู่น้องหลี
แม่นเดี๋ยวมื้อ
เช้า
หาร้อย
อื่นให้เรามา
แล้วสิมาอีกบ่
คันยาเศร้ากันนะสิมาบ่
โมโห แล้วบ่มาก็พักมาให้
อืมบ่ยากดอก
เรามามากับเงินกระเป๋ามา นี่แหละ
ก็แม่เพิ่นก็เอาให้ปูน้องหลีนำห้าร้อยเนาะ
เก็บเฮาก็ได้เบิดกับไปได้อเฮาไป
ไปใส่บัตร
ไปใส่กระเป๋าแล้วมีเงิน
ไปนอนก่อนแล้วมัน
อีกเงินหลวงบ่
ฮอดเวียงอยู่บ่ซั่นนี่
หอดอยู่กาย
ฮอดอยู่บ่
ขี่รถอันอันนั้นเท่าใดรถเมล์
อยู่
สองสามแสนบ่
ฮอด ฮอดใส่
เวียง
เออฮอดอยู่แล้ว
ฮอดอยู่ดอก
หากไปบ่หลายมื้อแล้วอาทิตย์หนึ่งเบิด
เยี่ยม
แม่น เอามาให้
อ่ะ
โอ้คิดหนึ่งถ้าเขาไปยังบ่ได้เขาลงมา
เมียบัดนี้
ถ้าเฮาแล้วคิดหนึ่ง
โอ้บ่ได้ขับรถมาแต่ก็ได้
เขาลงมารอไปยัง
ได้ได้ตกรถค่ะ
อ่ะไปเปลี่ยนให้เขารถดอกบัดนี้ไม่ใช่ค่ะ
ไปไปไปขึ้นห้าง
ไปใส่ ไปสิไปใส่
ไปเลยโอ้ยลูกบ่เอาไปเขาเดิมแดดเด้อ
โอ้ฝนตกนี่ฝนตกนี่
ไปจะเป็นผู้เมียนเขาไปของ
ไป
สิพากันขึ้นไปซื้อน้ำแข็งบัดนี้ซื้อขนม
มัน
เออ
นำ
คนละพันหาสามพันก็เลยสองคนก็พันหาแบ่งกันให้มันถือโต๊ะ
ทานนะซาเลยตี้
เอา เอาไว้
ให้ผมเรื่องคนที่
เอาไปได้แบ่งจ้ะ
อีกครั้งเรื่องผม
โหดไปเลย
ก็มันอยู่มากเนาะ
ซื้อไข่รถมาต้นหน่อยเด้อ ไอ้ซื้องัวไปใส่แล้ว
จ้า อีเวียน
งัวซื้องัวอยู่ที่
โห ไอ้ทนพาเล็กน้อยสิ่งเลย
แล้วกินอยู่ไปคุยแล้วปลาเตือยบ่ฮะ
โอ้ยน่าชาเอ้ยนางไปตะตกเด้
ยาแล้วเฮ้ย
มือน่ะกระตก
จุเพ้อก็บอกบ่จักหักจับบ่
อ่ะ
จับก็มีหมองจับก็ได้
เปลี่ยนให้เข้ามันแล้วซะ เปลี่ยนแล้วล่ะมีแต่ใส่เนาะ บ่ยากเท่ารถจักรดอก
มันง่ายหน่อยเนาะ
อืม
ได้เรียงหันดีนั่นแหละ
ใส่ก็บ่ได้ถึกๆได้คัดไปเปลี่ยนอยู่ห้านก็ร้อยหนึ่งโลดเขาเอานะร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบ
ว่าแล้วรสชาติกันแล้ว
อืม
ซ้ำๆ
แล้วไปเปลี่ยนเท่าแรกอะร้อยห้าสิบ
อืม
อันนี้ซื้อใส่มาเปลี่ยนเองอันแปดสิบบาทไม่อยากซื้อมาแต่ห้านใหญ่มื้อเช้านี่
อืม
อืม
เออเอาน้องลิลิเอา
เปลี่ยนบ่ได้ขี่ เขาไม่ยากในแบตมันบ่อยากทนแต่ก็ยังขี่ได้อยู่ ส่ำเข้าบ้านออกหาหน้านี่ได้อยู่ปกติ แต่ว่าคันไปไกลกว่านี้นะ บ่ได้ ไว้ค่อยเขาขี่ไป โรงหำโรงเรียนนั่นแหละบัดยามเปิดเทอม เปิดภาคเรียน โดยลูกโดย
อืมบ่ดังยังขาด
โอ้ยมีเวลาจังสอมมัน
อืม
ไปเสียไปโฉมแท้
พอกันใหม่เด้อปะลุงเด้อขอบคุณแม่หลายขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ดีร่ำรวย
ร่ำรวยเงินทองเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
ให้ตืมให้ตืมอีก
เออ
ขอให้แม่มีแต่ความสุขความเจริญเด้อแม่เด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี นำเด้อที่คอยเบิ่งคอยชมคลิปให้โดยตลอด ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปะครอบครัวเฮาเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่คอยที่เคยช่วยเหลือ ลูกข่อยก็จะขับซาเล้งบัดนี้ผู้ผู้ผู้พอกลับมาแล้ว ลงโลกาแล้ว ได้ขนมผู้ละถุงผู้ละถุงแล้วก็ซื้อน้ำให้ลูก ไปส่งนม ถ้าว่า น้ำฝนน่ะ บ่ได้ได้บ่ห้ามนะ เคยลองน้ำฝนแล้วเจ็บท้องนี่หม้อน้อยๆนี่ ก็เลยเอาน้ำมันที่มันผ่านอันนี้มาอันดับหนึ่ง ป้าโทรมาห้ามสอมรถนะ พอกันใหม่ปะลุงเอ้ยสบายดีเด้อ